ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม ก็มาพบกันตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องชวนชมที่เราเปลี่ยนดินนะครับผมตัวนี้จะเป็นเพชรบรรณาเป็นไม้กิ่งตอนนะครับผมอันนี้ดอกออกมาเยอะเพราะว่าเป็นไม้ไม้ดอกแรกคือการเปลี่ยนดินแล้วทำให้มีปัญหา ดอกจะร่วงไปและทำให้ชวนชมออกดอกไม่ได้เต็มที่ แล้วก็คอยดูดอกต่อไปนะเป็นเป็นรอดูชุดต่อไปนะครับผม ก็เกสรจะอย่างนี้นะเอกลักษณ์ของเพชรบรรณาจะแลบออกมาเห็นไหมอ่าแลบตรงปลายเกสรอย่างนี้แหละจะเป็นไม้เพชรบรรณานะครับผมอันนี้ เป็นไม้กิ่งตอนต้นนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับผม เพราะว่าผมเองก็ที่ทำไว้ก็หมดแล้วเหลือแค่ต้นนี้แหละจะไว้ดูตัวเองบ้างนะครับผมคุณพี่คุณน้าก็ขอบคุณ ขอบพระคุณทุกท่าน ทุกทุกท่านมากๆนะครับผมมีไลน์คุณพ่อเข้ามาพอดีครับผม ก็ยังมีนะต้นอันนี้เป็นไม้เสียบนะเกี่ยวกับตอฮอลแลนด์รอยเสียบอันนี้เป็นไม้เสียบสายกิ่งเพชรบรรณาต้นเดียวกันทั้งหมดมาทำนะครับผมต้นที่ถ่ายเมื่อกี้นี่แหละ ก็จะมีอย่างนี้นะกิ่งก็เริ่มแตกกิ่งแตกอะไรออกมาแตกฟอร์มประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้เป็นไม้ที่เสียบกิ่งครับผม ก็กิ่งสวยงามเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นดอกเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับผม ต้นประมาณนี้นะครับผมต้นนี้ก็ต้นประมาณนี้นะราคาส่งต้นนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมรวมค่าส่งทุกอย่างหากใครชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็ส่วนต้นนี้นะครับผมเป็นบิวตี้ที่ลงเมื่อเช้าอันนี้จะเป็นไม้ที่ทำฟอร์มมาแล้วนะ อ่า อันนี้รากเยอะนะข้างล่างไม้จะโตนะรากเยอะข้างล่างรากเยอะมาก แล้วก็เป็นไม้ที่แต่งกิ่งแต่งฟอร์มเอาไว้ประมาณนี้นะก็ผมก็ตัดเล็มแต่งเอาไว้ อันนี้จะเป็นบิวตี้เป็นดอกโซนสีชมพูนะแล้วก็มีสีขาวแกมมาด้วย สวยนะตัวนี้เป็นไม้ที่ เป็นราชินีของไม้ไม้ดอกซ้อนก็ว่าได้เลยนะครับผมเนี่ยเป็นไม้ดอกสามชั้น มีความสวยงามนะครับผมตัวนี้ราคาส่งเพราะว่าไม้ทำเสร็จทุกอย่างนะเนาะทั้งรากทั้งอะไรก็ ก็ทั้งเสื้อทรงทำไว้ให้ทุกอย่างแล้วก็เป็นไม้ที่สวยนะ ตัวนี้ไปที่สี่ร้อยบาทราคาส่งนะครับผม มาดูคู่นี้บ้างคู่นี้ก็ ต่อประมาณนี้นะตัวนี้จะเป็นม่วงคำนะม่วงคำตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหลืองอะไรนะแต่ว่าเป็นสีเหลืองแน่นอนโซนสีเหลืองแน่นอนแต่ไม่รู้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าเป็นเหลืองตัวไหน คู่นี้ก็อันนี้เป็นม่วงคำนะตัวนี้รู้ม่วงคำ ตัวนี้เป็นโซนสีเหลืองแน่นอน ก็คู่นี้จะไปที่สามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมรวมราคาส่งทุกอย่างสามร้อยสี่สิบบาทรวมส่งมันก็ไม่แพงหรอกคิด ก็ถูกตัวละร้อยกว่าบาทเองร้อยยี่สิบบาทประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะเพราะว่าต้องมีค่าส่งค่ากล่องกล้องอยู่ผมทุกอย่างเนาะ โอเคนะครับผมคุณพี่หากท่านชอบต้นไหนก็มีเนี่ยคู่นี้สามร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ ตัวนี้สี่ร้อยแล้วก็ตัวนี้ก็สามร้อยยี่สิบบาทเดินเป็นพิจารณานะครับอันนี้สามร้อยเฉยเนาะอันนี้สามร้อยเป็นพิจารณา มาดูไม้ที่เปลี่ยนดินเชิญชมนะครับผมในช่วงนี้ไม้สีจะไม่ออกดอกกันอันนี้ ออกดอกก็เป็นส่วนน้อยนะครับผมเพราะช่วงนี้เป็นไม้ที่ผลัดใบ เราเหมาะที่จะพ่อชวนชมจะ ผลัดใบในช่วงในช่วงนี้แหละต้นหนาว นะครับผมต้นหนาว ก็ปลายฝนต้นหนาว เหมาะที่เราจะเปลี่ยนดินกันนะครับผมพ่อชวนชมต้องเปลี่ยนดิน หกเดือนต่อครั้งเพื่อให้ชวนชมเราเติบโตไวและก็ได้กิ่งได้ฟอร์มอะไรออกมาเยอะแยะไปหมด เห็นไหมผมเปลี่ยนดินแล้ว ประมาณไม่รู้กี่วันนะเนี่ยประมาณ ผมน่าจะเปลี่ยนได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะเริ่มมีกิ่งมีอะไรออกมาเห็นไหมมีกิ่งมีใบแตกออกมาอย่างนี้ อ่าแล้วก็ ก็ขยายฟอร์มมาเป็นการแตกกิ่งออกไปเรื่อยๆแตกขยายฟอร์มแล้วก็จะเป็นไม้ที่โตในอนาคตนะครับผมเพราะว่าต้องเปลี่ยนดินให้ลงกระถางใหญ่ เพิ่มกระถางไปอีก แล้วก็แล้วจะมีดอกให้ดูในช่วงอันนี้ถ้าพูดในชวนชมสีจะออกดอกนะ ช่วงปีใหม่ชวนชมสีจะเริ่มออกดอกกันแล้วครับผมเดือนมกราคมแล้วก็จะออกยาวไปถึงหน้าฝนจนหมดฝน ก็ยังออกสู้ฝนนะจนในช่วงนี้แหละชวนชมชวนชมเรา จะพักอ่าพักในการออกดอก เหมาะในการที่เราจะเปลี่ยนดินเพราะชวนชมเราต้องเปลี่ยนดิน หกเดือนต่อครั้งนะครับผมเรื่องชวนชมยังไม่มีดอกอย่าเพิ่งไปตกใจอย่าเพิ่งไปซีเรียสอย่าเพิ่งไปปวดหัวกัน ที่บ้านผมมีนับ พันต้นไม่มีดอกสักต้นเดียวอันนี้พูดตรงๆนะครับผมอย่าเพิ่งไปเร่งอะไรเลย จะเป็นปุ๋ยเร่งอะไรก็ช่างนะครับผมยังไม่ถึงฤดูการออกดอกเราก็อย่าไปเร่งกันเดี๋ยวไม้เราโทรมเดี๋ยวหัวเราหัวเราพันว่า เดี๋ยวหัวเชียวเราจะเน่าได้รากเน่าได้ครับผมเราอย่าไปเร่งอะไรทั้งนั้น เปลี่ยนดินไปก่อนนะครับผมเปลี่ยนดินไปก่อนนะ ก็ใจเย็นๆก่อนเดี๋ยว ชวนชมก็จะกลับมาสวยปิ๊งแล้วก็ฟอร์มมาอะไรมาใบมาเต็มต้นทีนี้ดอกก็จะตามมาทีหลังนะครับผมแต่ว่าเพชรบรรณาก็เป็นฤดูที่ออกดอกอันนี้ก็ยังไม่ใช่ฤดูแท้ๆของเพชรบรรณาออกดอกนะ ผมถึงเรียบเรียบเปลี่ยนดินไงอันนี้ออกจากถางใหญ่มาลงกระถางเล็กเพื่อจะได้ยกมาขายได้ด้วยก็ต้องทำทำให้เป็นบอนไซงานบอนไซเป็นไม้เล็ก อ่าย่อส่วนลงกระถางอ่าลงนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละคือการบอนไซก็คือการเอาต้นไม้ต้นใหญ่มาย่อส่วนลงในกระถางนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมต้นนี้ก็ดูความสวยงามนะครับผมมีกิ่งก้านเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้มันได้จดหมายแล้วหมดแล้วเพราะว่าผมก็จะเอาไว้บ้าง ว่าผมก็ให้คุณพี่ช่วยไปหลายต้นกันแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณที่สุดก็ ขอจบคลิปนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้อาบน้ำเนาะอาบน้ำแล้วก็ เผื่อท่านไหนจะได้เข้ามาช่วยต้นนี้พิจารณากิ่งเสียบต้นนี้สามร้อยบาทแล้วก็เบลตี้ที่ทำเอาไว้เรียบร้อยทุกอย่างดอกสวยนะต้นนี้ ถ้าดอกบานราคามาอยู่ตรงนี้หรอกอันนี้ยังไม่มีดอกเลยมาให้พูดดูมาต้นนี้ตั้งใจทำแล้วก็จะทำโชว์นะจะทำเป็นงานมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าก็โอเคก็ ต้องปล่อยนะต้องปล่อยนะสี่ร้อยถ้าท่านไหนชอบตัวนี้ประกันทั้งดอก อันนี้ก็เป็นม่วงคำนะม่วงคำตัวนี้จะเป็นโซนเหลืองไม่รู้เรื่องอะไรเหลืองอะไรนะคู่นี้สามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมพร้อมส่งทุกอย่างราคาที่พูดถึงเป็นไม้ราคาพร้อมส่งทุกอย่างแล้ว นะครับผมหากชอบก็โอเคนะทักเข้ามาที่ไลน์ผมได้นะครับผมลงที่ไลน์ไว้ด้วย นะครับผมคุณป้าคุณน้าคุณอาจะได้คุยกัน โอเคจบแล้วเนาะเหนื่อยแล้วจะได้อาบน้ำเหม็นตัวเองมากๆเลย <laughs> โอเคขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณมากขอบพระคุณที่สุดก็เกี่ยวกับต้นนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดี ครับผมสวัสดีครับ